สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน วันนี้ทีวีชวนชมมีชวนชมสองต้นมานำเสนอนะครับ เป็นสายพันธุ์เพชรบ้านนา ทำเป็นทรงแท่งไว้ทั้งสองต้น ต้นใหญ่นี้ค่อนข้างที่จะ <laughs> มีขนาดที่ สูงมากนะครับลำต้นของเขา เพราะว่าผมได้เหลารากแก้ว เพื่อที่จะ ทำให้ชวนชมมีลำต้นที่ สูงขึ้น เพื่อแก้ปัญหาชวนชม เอ่อคอสั้นหรือไม่มีบ่าไม่มีคอในอนาคตนะครับ ก็เลยเหลารากแก้วทำเป็นลำต้นสูงๆไว้ แล้วขนาดลำต้นของเขา ปัจจุบันนี้ผมไม่สามารถที่จะกำรอบแล้วนะครับ ต้นใหญ่นี้กำลังจะ ติดดอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดอกเขานะ อ่า ช่วงนี้ก็ยังใช้โทรศัพท์ ในการถ่ายทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพวกสีสันอะไรก็ อาจจะสู้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ไม่ได้ อันนี้ผมกดปรับ แสงให้ละนะฮะ ท่านก็จะเห็นว่าดอกของเขานี่น่ารักทีเดียวนะครับ นี่ก็คือดอกเพชรบ้านนา ต้นแม่อุ้มฝักเนี่ยอยู่ที่สวนของพี่ตู่หนองจอกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ อ่า โดยรอบนะครับ เดี๋ยวปรับแสงนิดนึง อ่า อ่า ก็กำลังแตกกิ่งเลยสำหรับ ต้นนี้ เพชรบ้านนาต้นนี้เราขายที่ราคา สามร้อย ห้าสิบ บาทรวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ อ่า เรามาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เล็กมาหน่อย แต่ว่าก็ เหลารากแก้ว ทำเป็นลำต้นไว้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็มีขนาดสูงพอสมควรนะครับ เนี่ยนะฮะ ความสูงของเขา ลำต้นของเขาก็กำไม่รอบ เช่นเดียวกัน ทรงพุ่มก็กำลัง แตกออกมานะครับ ตอนนี้ กิ่งเมนของเขาเนี่ยก็อยู่สูงสุดนะครับ ก็จะทำให้ได้ทรงพุ่มที่สวยงาม ไอ้ต้นเล็กนี่เราขายที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจ ต้นไหนก็ติดต่อผมได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ หรือถ้าหากว่ามีไลน์อยู่แล้วจะทักมาทางไลน์ก็ได้